เทปูนลาดยางดีเน่ยมันบ่แมนแมนแต่แต่บ่คู่ที่เคยเห็นบนถนนที่ที่ที่สร้างด้วยเหล็กบ่บ่เคยเห็นตัวนี้คิดคือมามีบ่อยู่ประเทศใดโอ้ว่าวมันสิมีมีงามยอดมีบ่ถนนสร้างด้วยเหล็กแล้วกำแพงเนี่ยเป็นกระจกนะโอ้มันอยู่ไซนี่เอ้ามันอยู่ไซนี่อันนั้นเมืงตัวอันนี้บ่เนม้ยมงเออเนม้ยมงเห็นบ่ เอ้าเอยเอยคิดว่าปูนมาแมนบอกเล็กกันนะเห็นป่ะนี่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 เห็นป่ะสีเขียวนะเสาสีเขียวสีอย่างก็ของห้องเ่ยสีเขียวและเออนี่เห็นป่ะเล็กเน้นอ่ะเสาเล็กบ่นี่แมนเสาเล็กนะโอ้ยงงมาดิงงนะเนาะเคยคิดว่าปูนนี่ยนะเออบ่แมนปูนนั่นเล็กนะเห็นป่ะอันนี้พี่น้องโค้งทุกอย่างในสร้างเวยเล็กเบิ้ดมันบ่แมน พยอดลาคูเต้นเป่น,น้องเนาะคูบ้านนอกเป็นน้องที่มาในเมืองกรุงใหม่ๆเนาะพยัดพาเพิ่นมาเพิ่นยังตื่นเต้นไป็น้องเพิ่นจับโทรศัพท์ไทยเนาะอย่างวันนี้พยัดจะถามดูว่าเคยเหนะ็นบอเนาะอยู่ทางฝั่งลาวเนาะเคยเห็นบอที่แบบว่าเพิ่นเคยได้ไปศึกษาอยู่ในเวียงจักรถนนเปน,น้องถนนเหมือนเส้นกระพุ้นและสิ่งสําคัญเนะาะถนนที่สร้างด้วยเหล็กน,นะเรันนถนนที่สร้างด้วยเหล็กปกติถนนสร้างด้วยปูนนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาคููเต่นเนาะ มาเบิ่งในถนนที่สร้างเลยสวัสดีครับคุณเต็ดครับสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดดูอ่อยู่บ้านเคยเห็นถนนสร้างสร้างโดยปูนเป็นปะอะอยู่บ้านเคยเห็นแต่ถนนสร้างโดยปูนเป็นปะแมนเก็าถนนบ้านเฮ้ากะบขั้นท้าสิวาอาดีบอก,กอะกาดีเป็นบางส่วนนะเพราะว่าขเขตในเมือง่อนก็จะมีทางคนกี่คนยังแล้วอ่าและมันบ้านเฮามีเตด ที่ปูนลัดยางดีเด่นบแน่แมนแมนแต่แต่บ่าวคู่ที่เคยเห็นบนถนนที่ที่ที่สร้างด้วยเหล็กบ่บ่เคยเห็นตัวนีค้คือคือบาร์มีบ่อยู่ประเทศนด์โอ้ว่าว่ามัดดานสิมีมีงามยอดมีบ่ถนนสร้างด้วยเหล็กแล้วกำแพงเนี่ยเป็นกระจกนะโอ้มันอยู่ไสนีนี่เอา้ามันอยู่ไซนีย้<ะ>นยางนั่เบืองตัวอันนี่บอกเนี้ยเมืองเออเนี้ยเมืองเห็นบ่เอ้าคอยคอยคิดว่าปูนบ่แมนบ่เหล็กนะ เอนวอนี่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 เห็นว่ทสีเขียวนะเสาสีเขียวสีอย่างก็ของห้องเนียสีเขียวแล้วเออนี่ไฮเห็นว่ทเล็กด้วยน่ะเสาเล็กบ่นี่แม่นเสาเล็กนะโอ้ยงงว่ดิงงเนาะคิดว่าปูนน่ะเออบ่แม่นปูนนั่นเหล็กนะเห็นวอ้อันนี้พี่น้องโครงทุกอย่างในสร้างด้วยเล็กเบิดเมืนบ่แม่นโอ้สร้างด้วยเหล็กนะเห็นว่ทแล้วเสริมด้วยกระจกออ๋ ผมรวยผมกนกรกะจกผมเม็นกระจกที่แบบว่าเขาเนี้ยง,งแม่ไนได้ผมแ<ต>ม่นเลยถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราเขาเจ้าจะเอ่อเอาทางนั่นนีเเ่เอิขาเอิญครัวเอิญครัวอ่าเอิญครัวอะไรคันว่าคันเป็นคันเป็นแ<ฮ>บบว่เาเอาเล็กเห็ดอ๋อเออคัำคำเล่าเลยอยู่บ้านน่ะเคยเห็นแต่ขรัวเออแบบเห็นโดยเล็กเห็นไม่แต่สะพานข้ามแม่น้ำนแม่นแม่นไม่แต่สะพานอ๋อเขาเจ้าจะใส่เล็กเห็ดเห็ดข้ามสะพานน่ะนะ คำมน้ามคำยังอะไรแต่คือเล็กแบบนี้อ่โบเคยเห็นแม่โบเคยเห็นว่าเขาเจ้าเอามาเห็ดค้างเลยเงาเลยนะโบเคยเห็นนี่เป็นท้งแรกที่ว่าโบพูดได้เห็นตอนพี่ยอดมามาถาม่อยว่าเคยเห็นบนสะพานสางด้วยเล็กนิ่ผมยังคิดว่าอันนี้เป็นพูดนะครับโบคิดว่าโบโบคิดว่ามันเป็นเล็กแต่ตอนนี้นะนี่คือ้างด้วยเหล็กถ้าประเทศไทยอยากทำนะประเทศไทยอยากทำนะถ้า ประเทศไทยอยากทำปูด้วยทองคำยังได้เลย oh. เบิ้ลเส้นทางแม่หนีเบิ้งไหแม่แม่แม่ลุ่มเทงิงกากเปั๊บเอา้าเจ้านับบังเจ้าคู่บังแบบงบบ uh. เอาแต่ใส่ไปใส่เบ,บ,บนะิ่ลพุ่นยังมีเนะี่ยพุ่นเนี่ออกคนพุ่นได้เด็กเห็นบ่เอาไปใส่ไปใส่แม่นบอกมันบ่จื้อมันบ่จื oo, ้อบ่จื้อบ้านเฮาเนี่ยเส้นเนะส้นเดียวมันสุดสายเลยแม่นบอ่าอ uh ่เ uh. ส้นเดียวสุดสายเลยแต่นี่คือไปนะเห็นบอกไปคือไปนะนี่เห็นบอกอืมซอยไหนซอยไหนสมมติว่าไป ฝั่งนี้เป็นเป็นเป็นทางไปแมนคือฝั่งนี้เป็นทางมาแมน,แ,มนแต่ไปก็มาเปนไปอย่างนี้แล้วพุทธมาพุทธอีกแล้วผู้เห็นบอกอ๋อบอกผมอ๋อบอกคูด่ดิวา่าว่าคิดว่าสิบมีอยูจ่จริงแมนคิดวา่าคินวันพิเศษตัวสร <c oughs> <า>้างด้วยเหล็กนะอ่นะฮาวเ,เลี้ยวเบิ่งกับฮาวโบกขิดว่ามันเป็นเหล็กคิดว่ามันเป็นปูนเ่วเขาเจ้าสร้างแล้วใส่ก็กรอบแหวนเพื่อกำบังเพื่อบ่ให้รถตกะคนยังอันนั้ินวันนั่นคือปูนมีแต่ เนี่ยมีแต่ลาดยางมีแต่เทนี้เทพื้นนี่เอานี่คือสะภาพรอยนี่เออไม่ไดนี่แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเหล็กหมดคือส้างด้วยเหล็กห้าวเหล็กขึ้นมาแล้ะเทปูนรอดพืนซื้อแม่นโอ้อ็นนิ่มแล้วกระจกเขาไม่ใช่กระจกธรรมดานะ้วกระจกที่สามารถรองรับได้ใช่ป่ะปกติเอาเห็นถนนแล้วก็จะมีแค่ปูนนั่นวะปูนหลักอะลาดยางแต่คือประเทศไทยเราสังเกตกว่า จะไม่ค่อยมีนะที่ถ้าเป็นถนนจะไม่ค่อยมีแบะเทด้วยมันขี้ในความก็จะเสริมดีกว่าเสริมลาดยางอีกอเพื่อให้มันนุ่มถนนนุ่มกว่า <c oughs> นี่คือประเทศไทยนะ<อ>ถ้าหากว่าปูมานี่คือบะ,ะเห็นบคได้มีไห็น็นกมาเมื่อก่อนม,นมันเป็นระยะเจาอแล้วก็สัน่นก็คือปปต้นเ็นผ้าเมื่อฮะเมียเมียม,มันอยู่คนเดียวก็คือมาก,กันหอดแต่สกายวอล์กเบื้องนั่นบริมาเบื้องนี่แล้วกับโบเรหู้ว่าสถานที่นี่ ก็คือเส้นทางตัวนี้มันเห็นด้วยเล็กก็คือ <c oughs> บนในบนในหูค <that> ือมามาเป็นระยะๆสั้นๆอลไรก็เลยพากันลงรถไฟอลไรก็กลับมาฮอดอลไรกันอยู่ในสกายวอล์กอันอลไรก็ไปมองสกายอ่าบล์อกเบื้องนั้นแมนบอกก็เออสกายวอล์กบอกคิดว่าสวยที่สุดนะคนว่านะอ่า ไเปเบิงนั่นแหละกับมาแล้วก็ลงรถไฟแล้วกับนีบ่ค,คือคืออ้ายเองนี่ครับบัวริ้วหูเลว่าถนนเส้นนี้ไปใส่ไปใส่แต่ว่าหูแค่แค่ชุดว่าตรงนี้อยู่นะอ้ายแยกรัดเท้านะ,ะ,ะเพราะว่ามันมันหลายเด้ะบุคือไอ้ต้นไอ้ต้นเราอยู่อยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วจือจ่อแต่ว่าสำหรับอ้ายเองคือคือจื่อแต่ว่าอันนี้เป็นยังเป็นยังจริงอันนี้คือมมอยากอยากถามเนาะพี่ยอดอยากถามเพื่อความหู้น้องๆปุ๋ยที่ยังโมเคยเห็นอ่ะนะณจุดนี้นี่บัวหูคิดว่ามันจะเลิศสุดๆแล้วอ่ะนะ มันยังมีอีกว่าจุดที่ว่ามันจะเลิิญกว่านี้อีกนะมีว่ามีหลายจุดเลยโอ้อันจะเลิิญกว่านี้อีกแมนถามว่าจะเลิ่แบบแนนี้มันจะเลิิอแบบหนึ่งแต่ถ้าว่าถนนมปนบอกถนนบอกถ้าถนนบ่บ่ไไ้หม้ถึงว่าถนนก็คือบ่อคู่เนี่ยมาประเทศไทยเนี่ยมาเห็นจุดนี่เป็นจุดแหละิดว่าจุดเนี่ยมันจะเลิิอนุดๆแหละบ่แมนบ่แมนก็คือว่าสถานที่จุดนี่นะ่ มันมันจะเริญกว่าที่ว่าจุดที่ว่ากูเคยเห็นผ่านมาที่อที่ประเทศลาวนะก็คือว่าคิดว่าชุดนี้เนี่ยมันมันดีที่สุดแล้วแต่ว่ายังมีเห็นบลจุกที่เห็นในทีวีตึกสูงสูงคืออยู่แถวหุ้นแหละคือมันยังไกลจะห่างจากนี้ไปอีกหรอถ้ามีโอกาสจะจะเป็นเบิ่งเนาะในเวลาตึกอะไปถ่ายวิวว่างอยู่เป็นไปถ่ายวิวงามอยู่ อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยโอ้อ,อ,อันนี้สวนเจริญจังเลยครับไอนี่สวนเนจริญเคยไปป่บ่สวนเขาอ่ะคือป่าเลยนะมีกระรอกเนี่ยเอาเอาเอาอาหารากระรอกให้กินหนเอาอาหารให้กินข้ามมือเลยโอ้บ้านเพิ่นนะ่ะคือเฉพาะสัตว์ป่าอยู่แถวบ้านเฮามันบ่มีเนาะมันเข้ามาในเมืองเบิดคือบ้านเพิ่นเพิ่นเพิ่นเน้นรักษาแต่เพอมันโห่ว่าจุดที่มันอยู่มันบ่มีผู้ทำลายมันลรืมันอยู่เนาะ <c oughs> บริหาเพินพ่นเนิันฮักษะประเทศไทยมีทุกจุดน,นะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสังเกตบอกจะมีสวนสาธารณะก็คือจะมีจุดนั้นอมอยู่ในหมู่บ้านอันนี้แต่ว่าสวนสาธารณะแต่ว่าอย่างเรื่อพหมมืดอ่ะโกลยากทั่วคือจะมีทุกรูกปแบบมีน,นักท่องเที่ยวต่างชาติมาได้ผู้ไทยก็คือแต่ละจุดของบ้านจะต้องมีสนวนสาธารณะโอ้มบพอมบบอลให้อ่า ถูกคนไปเหตุกิจกรรมไปยังรวมกันอยู่นะไปวิ่งไปวิ่งส่วนเล่วกนเลยบ้านเราอ๋อปะคูยยังตื่นเต้นเลยนะปะคูยเนาะแม่นยังคือคือทั้งด่วนนะถ้าหากบอยยอดบ่อเบ้อกับปูหู้เลยเนาะบอจักแล้วเออคือจากหู้มาเลยกับจากมาอีกยังไปยังเมื่อเลยเนี่ยกันว่าปกติว่ามืออื่นเศร้าเหตุเวียกนี่สิห้พี่ยอดเพิ่อนพ่อหล่อจนเด็กเลยเมื่อนี่ยันยันพี่ยอดเพิ่อนพ่จะกลับเมื่อมาครอบครัว นี่แหละคือคือเพื่อนว่าว่าประเทศไทยโอ้ยประเทศไทยกับประเทศลาวใกล้ๆกันหรือสิบต่างกันเนาะผู้กัเคยมามันก็เ้าแบบนั้นแหละแต่ว่าพอเขามาแล้วนี่มันบันมเนสิบวันเจริญสุดๆนะนี่มันแค่ส่วนหนึ่งชุดที่เจริญเนาะมันมีมากกว่านี้คือประเทศไทยก็คืออย่างว่าอ่าประกอบเติมเกี่ยวกับว่าการใช้ชิวิตของลาวและไทยนี่เพื่อนว่ามีความแตกต่างกันบ่แน่นอนแหละ จุดที่แตกต่างก็คือเทาเลี้ยวเบิ่งด้วยด้วยตากับหู้แล้วว่ะมันแตกต่างกันอต,ววนต,ตงนองไดอ่ะสภาพแวดล้อมอ้อมขางของบ้านเทากับบ้านเคนนต่างกันหลายนับตั้งแต่รุนล่างพัฒนาเนี่ยนะทุกคนเส้นทางที่มีระดับอ่าเศร้าวกว่าเลนระดับนี่ออยู่ล่าเขายัาง,มงมีอ่าว่าว่าง่ายก็คือความเจริญมันมันยังบ่เท่าถึงถือว่าเป็นร้อยปีอ่ะ,อะห่างกันอ่ะ <Amen. S 2> คือคือด่คือคือเจ้าห็นเนาะว่าอยู่เล่าอ่ะแต่มีมนุษธรรมบอกว่า อยู่ล้อยู่ไทยเนี่ยมันจะรถพอนบไ,ได้มีรถหลูรถยังบไ,ได้มีรถถนนสมนี้รถยังติดอ,ะอ่ะกมรถหลายอะ่ะก็คือก็คือแต่ละคนครอบครัวน,นี่เอาง่ายๆว่าส่วนหน่อยสิบ่ีมีรถเป็นเฉพาะของตัวเองรถใหญ่เป็นของตัวเองอยู่บา้านอยู่ไหนก็อยู่อยู่กทมอยู่ว่าอยู่ในเมืองเอานี่อยู่ในเมืองนี่สอ,องคันสามคันอ่ะต่อต่อต่อครอบครัวหนึ่งแม่บางทีคนครอบครัวหนึ่งกับบางครอบครัวใหญ่กับเป็นสิบคันอ่ก็คืออ่าเท่าแก่ที่ว่า บักคูเห็ดเวียกอยู่นะเพิ่นกัอยู่ในระดับพงเปิลยู่อ่ะท่านท่าซีว่อห่างมีกับ,บนะกับโบแมนนะก็คือระดับสามัญชนธรรมดาแต่ว่าเพิ่นมีรถใหญ่ในเฮือนเพิ่นนอะระดับพุกเจ็ดคันก็ <c oughs> คือนายจ้างของของเปาคูปัจจุบันนี่นะ <c oughs> ถามว่าเพินะะ่นกับลุยบอกกับบอกถึงคันรวยแต่ว่าอยู่ในฐานะครอบครัวเพิ่นเป็นเป็นฐานะครอบครัวที่ว่าธรรมดาแต่ว่าเพิ่น <c oughs> มีรถเปาคูนี่เพิ่อนได้จากว่าลุยหรือบปลอลย เบิ่งกเงินกันป่เบิบ่งจากการเฮ<ช>็ดวีอ่ะแล้วก็เบิ่งจากครอบครัวคือประเทศไทยนี่หนึ่งบบเลยบ่งูุญเเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ได้สร้างคือบ้านเฮาเ่าเงือนนะ่ะ,ะเพิ่นจะบ่ได้สร้างคือบ้านเฮาสิแบบว่าเงือนหลูล,าใใล่าง่าใหญ่นี่เพิ่นเอาแค่พออยู่ถ้าหากว่าคนมีคนที่มีเงินดีหรี่นี่ยอาจจะมาแบบนึงแต่ว่าคนที่แบบว่ารวยถ้าหากว่าคือคืออยู่ประเทศไทยนะต่านกลางไทยก็คือว่ามหาเศรษฐีบ้านเฮาอ่ะคือเพิ่นจะบ่ได้สร้างเอาคือเฮานี่ เงินใหญ่กว่าเจ้านายนะที่เขามาหาเงินแล้วเอาไปซ่าอ่าคือประเดี๋ยวเพิ่นพออยู่เงินเพิ่อไม่เคยเน้นหาเงินเน้นหาเงินเงินนะพิ่นมี่หลายอย่แล้วเขาขึ้นเระว่าสมมติว่าลูกน้องสิบคนเดือนนึงอะพิ่นต้องหาเงินได้แสนหนึ่งถึงจะจ้างลูกน้องได้เพแบบอะไรก็คือแบบ้าสมเพียรใส่บ้านเท่ากับอยู่ในสั้นธรรมดาแบบคู่ขิดนะเพราะว่าถ้าว่าครอบครัวที่ว่ารวยนะอ่าก็คือ อยู่ในตามทีวีหรือโทรภาพอีกยัางหนึ่งนะเจ้ารวยก็จะบ่เห็ดเวียงหามลุ่งหามค่ำแบบนี้หรอกเพราะว่าเพฝนนี่สู้ชีวิตขนาดขนาดมาแค้นโมมีนะเพฝนยังลูกไม่เห็ดเวียกตั้งแต่สี่โมงนะอ๋อบ่ได้แบบนี้คือแบบคือคนไทยนี่ทุกคนจะไม่มีคนขี้เกียจนะโอคือจะไม่ได้มีเกษียณว่าเหมือนเราเนาะเหมือนบ้านเราสี่สิบป่เห็ดงานห้าสิบป่เห็ดงานคนไทย ทำจนแก่จนเดินไม่ได้ oh. ไม่ใช่ม่มีเงินนํะมี uh huh. แต่คือบ่าคู่ว่าคนคือบางคนในทอทีวีเนาะเขาทํางานออฟฟิศ huh. เออทำงานเป็นดาราเขาก็ตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนกัน oh. ทุกคนบบมี่โบมี่นะประเทศไทยา่าโลรับเงินจากรูปอย่างเดียวบบมี่แต่คือบ้านเฮานี่ก็ถ้าว่าอายุเราสิบ45คือจะบริหารหน้าเราเลยพ uh huh. ักผ่อนอยู่บ้านเอาลูกเขาล้านพ oh. ักผ่อนแล้วสำนักนหน สมมุติว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะทํางานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนาะสมมุติว่าอายุอายุมากบางคนขับวินร์ไซค์ขับแก๊ปขับรถบางคนขับรถไม่ได้แล้วทําอย่างอื่นคือเพิ่นจะปล่อยเวลาให้าบางเท่าเพราะว่าอายุแก่มันเท่าคือหนะ้าสิบสี่สิบเนาะหกสิบดีจะตุ้ยแล้วแต่ว่าบ้านเพิ่นนี่ถ้าห้างพาเซียนยังหกสิบเจ็ดสิบบางคนเจ็ดสิบยังขับรถอยู่แม่หนหรือว่าหน้าอาย,อยุน้ำหนัากับหกสิบกว่าเลย แต่่นก็ยังแข็งแร่งครับรถดได้สบายเลยบมแมน่าเพาคนบ่ม,มีเงิน,นมีม oh. ีหาตั้งแต่นุ่มจนใหญ่รถ uh. ราคาหลูหลายร้านนะมีหลายคัน uh. เรือนบ้านหลังไม่ใหญ่นะ uh. แต่ว่ารถมีเยอะเอา้าถ้าเงินไม่มีจะซื้อรถได้ยังไงมันบ่แมนแมนแมนแบบว่าทัานจเวาว่าเป็นยังคนจังขยันนี่ความคิดของครูนะคือว่าสภาพอ้อมขางแวดล้อมของแต่ละครอบครัวต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คคยว่านะ ก็คือถูกสภาพอ้อมข่างเพิ่นเฮ็ดน่ะเข้ากะจะอยู่เซย์เซย์บนไร่ของไม้เนี่นมันมีแต่คนขยันอ่ามันมีคนขยันมันมีผู้พาเฮ็ดนะเจ้าคาถาสำหรับคลิปนี้ก็สี่อาประมาณนี้เราอีพีหน้าสี่มาถามความรู้สึกของผู้เพิ่นตื่นเต้นพป่นักนะเพิ่นมาซิบกว่าวันเพิ่นได้เห็นความขยันของคนไทยนะเดี๋ยววันนี้ก็บอยอดจะให้ประเทศยคลิปตันนี้บอยอดจะขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับครับ